บทที่ สองร้อยสี่สิบหก พ่อคนหนึ่งกับลูกสาวคนหนึ่ง เมื่อได้ยินคำพูดของเฒ่าเกาสีหน้าของเกาเสี่ยวเยี่ยนก็เศร้าหมองลงเช่นกันหลินเยเว่ถอนหายใจออกมาอย่างเงียบๆเมื่อได้ยินดังนั้นเขาไม่รู้จริงๆว่าเฒ่าเกาเลี้ยงดูลูกสาวมาด้วยตัวคนเดียวได้อย่างไรความยากลำบากที่ฝ่าฟันมามีเพียงเจ้าตัวเท่านั้นที่รู้เมื่อมองดูรอยตีนกาที่หางตาและรอยย่นบนหน้าผากของเฒ่าเกาหลินเยเว่ก็ดูเหมือนจะได้รับคำตอบความรักของพ่อแม่นั้นยิ่งใหญ่เพียงใด โชคดีที่ทุกอย่างผ่านไปแล้วตอนนี้ก็สอบเข้ามหาวิทยาลัยได้แล้วทุกอย่างจะต้องดีขึ้นแน่นอนหลินเยเว่ปลอบใจ ชายสามคนที่อยู่ข้างๆแม้จะกระตือรือร้นที่จะเจรจาธุรกิจและดูหินหยกดิบแต่ก็ไม่กล้าพูดขัดเฒ่าเกาได้ได้แต่ทนรออยู่ที่นั่นโจเจี้ยนกัวชายร่างท้วมรู้สึกไม่สนใจกับหัวข้อสนทนาแบบนี้อย่างยิ่งเขาจึงหันไปมองรอบลานบ้านราวกับกำลังมองหาร่องรอยของหินหยกดิบอยู่เมื่อได้ยินคำพูดของหลินเยเว่ชายชราก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ ลูกสาวข้านั้นดีงามแต่ข้าคนเป็นพ่อนี่สิไม่เอาไหน ดูบ้านของเราสิมีอะไรมีค่าบ้างไม่มีทางที่จะหาเงินค่าเทอมให้เสี่ยวเยี่ยนได้เลยข้าคนเป็นพ่อนี่มันไร้ประโยชน์จริงๆใบหน้าของเฒ่าเกาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดการที่คนเป็นพ่อไม่สามารถทำให้ลูกสาวมีชีวิตที่ดีขึ้นได้เขาช่างล้มเหลวเหลือเกินพ่อเกาเสี่ยวเยี่ยนก้มหน้าลงสะอื้นให้ นี่ก็เป็นนักเรียนผู้ยากจนอีกคนหนึ่ง หลินเยเว่เข้าใจถึงความเจ็บปวดของการไม่มีเงินเรียนต่ออย่างลึกซึ้งในตอนที่เขาเข้ามหาวิทยาลัยพ่อของเขาก็ต้องไปหยิบยืมเงินจากคนทั้งหมู่บ้านจึงจะสามารถหาเงินค่าเทอมได้เพียงพอสำหรับแค่ภาคเรียนเดียวเพื่อให้เขาได้เรียนต่อพ่อของเขาจึงต้องแบกสังขารที่แก่ชราเข้าเมืองไปทำงานเป็นคนงานก่อสร้างทุกสิ่งทุกอย่างก็เพื่อลูกชายคนนี้พ่อที่ฝากความหวังทั้งหมดไว้กับลูกชายยินดีที่จะทำทุกอย่างเพื่อลูกแม้จะต้องขายเลือดเขาก็ต้องหาเงินค่าเรียนมหาวิทยาลัยสี่ปีให้ลูกให้ได้เมื่อนึกถึงสีหน้าทุกข์ใจของพ่อในตอนที่ต้องเผชิญหน้ากับค่าเล่าเรียนอันมหาศาลหลินเยเว่ก็อดไม่ได้ที่ดวงตาจะแดงก่ำความรักของพ่อแม่ช่างยิ่งใหญ่เหลือเกินลุงอย่าเพิ่งกังวลไปเลยครับมันต้องมีทางออกแน่นอน หลินเยเว่ระงับอารมณ์ของตัวเองและปลอบใจเฒ่าเกา หากฝ่ายตรงข้ามยินดีที่จะรับความช่วยเหลือเขาก็เต็มใจที่จะออกเงินให้เกาเสี่ยวเยี่ยนเรียนจบมหาวิทยาลัยตลอดสี่ปี ชายสามคนที่อยู่ข้างๆแสดงท่าทีเมินเฉยมาตลอดแต่เมื่อเห็นเด็กสาวร้องไห้และชายชราทำหน้าเศร้าพวกเขาก็รู้สึกรำคาญใจ รีบเอาหินหยกดิบออกมาให้พวกเราดูได้แล้วสิถ้าดีก็จะซื้อถ้าไม่ดีก็จะไปจะพูดมากทำไม โจเจี้ยนกัวเหลือบมองเฒ่าเกาแววตาเผยให้เห็นความดูถูกเหยียดหยาม คนเป็นพ่อที่เลี้ยงดูลูกสาวตัวเองไม่ได้พ่อแบบนี้จะมีความหมายอะไร เพื่อเรื่องค่าเทอมข้าไปขอหยิบยืมเงินมาแล้วหลายบ้านไม่มีใครยอมให้ยืมเลยจนสุดท้ายข้าก็นึกถึงหินหยกดิบที่ตกทอดกันมาในตระกูลที่บอกไว้ว่าถ้าลูกหลานเจอความลำบากถึงที่สุดก็ให้ขายมันซะจริงๆแล้วไม่ มีใครมองว่าหินก้อนนี้เป็นหินหยกดิบหรอกต่างก็คิดว่าเป็นแค่หินปูนธรรมดาเพราะมันก็เป็นแค่ก้อนหินกระเกงไม่ได้ว่าจะเจอหยกข้างในหรือไม่แต่ข้าจนปัญญาแล้วจริงๆต้องพึ่งวิธีนี้เท่านั้นข้าจะเข้าไปยกหินหยกดิบออกมาให้พวกท่านดูนะพวกท่านช่วยตีราคาให้ข้าหน่อยพูดจบเฒ่าเกาก็เดินมุ่งหน้าเข้าไปในบ้าน หินหยกดิบอยู่ที่ไหนครับให้ผมช่วยยก หลินเยเว่รีบเดินตามไป อยู่ในบ้านเดิมทีมันอยู่ในลานบ้านแต่ภายหลังข้าคิดว่ามันอาจจะมีค่าอยู่บ้าง ก็เลยย้ายมันเข้าไปในบ้านนี่เป็นความหวังสุดท้ายที่จะหาค่าเล่าเรียนให้ลูกสาวได้เข้ามหาวิทยาลัยข้ากลัวว่ามันจะหายไป เฒ่าเกากล่าวอย่างหมดหนทางน้ำเสียงเต็มไปด้วยความรันทดของชีวิตคำพูดของเฒ่าเกาทำให้หัวใจของหลินเยเว่รู้สึกเศร้าขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อเข้าไปในบ้านหลินเยเว่ก็ได้เห็นหินหยกดิบก้อนนั้นเป็นหินหยกดิบขนาดใหญ่ที่มีน้ำหนักเกือบหนึ่งร้อยกิโลกรัมไม่รู้ว่าชายชราคนหนึ่งกับเด็กสาวผู้ผอมบางย้ายหินขนาดใหญ่ขนาดนี้เข้ามาในบ้านได้อย่างไร เมื่อเข้าไปใกล้หลินเยเว่จึงเห็นลักษณะพื้นผิวของหินหยกดิบได้ชัดเจนขึ้นอาจเป็นเพราะน้ำฝนทำให้หลายส่วนได้เผยสีเขียวออกมาแล้วเม็ดทรายด้านนอกของหินหยกดิบก็ถูกน้ำชะล้างจนค่อนข้างกลมมนหินก้อนนี้ดูเหมือนก้อนกรวดขนาดใหญ่ที่กลมเกลี้ยงอย่างยิ่ง แสงในห้องไม่ค่อยดีนักหลินเยเว่จึงรีบหยิบไฟฉายกำลังสูงในกระเป๋าออกมาส่องบนหินหยกดิบและในไม่ช้าเขาก็พบกับร่องรอยลายงูหมั่งใต้เส้นบางๆและร่องรอยดอกสนทรงฮวาที่ถูกขัดออกไปเป็นหย่อมๆนอกจากนี้ยังมีเชื้อราหยกเสวียนบางส่วนบนผิวแม้ว่าผิวเปลือกนอกจะถูกขัดออกไปบ้างแต่ก็ยังสามารถมองเห็นร่องรอยที่บ่งบอกว่าเนื้อหินหยกดิบนี้มีความละเอียดมากเมื่อพิจารณาลักษณะทั้งหมดแล้วหลินเยเว่สรุปได้ข้อหนึ่งว่าหินหยกดิบก้อนนี้มีโอกาสในการเสี่ยงโชคกระเกงสูงมากในขณะนี้หัวใจของหลินเยเว่มีความรู้สึกขัดแย้งกันเขารู้สึกยินดีที่ค่าเล่าเรียนของเกาเสี่ยวเยี่ยนกำลังจะมีทางออกและรู้สึกเสียดายที่โชคของเขาไม่ดีพอถ้าหากฉันได้พบเท่าเกาเร็วกว่านี้สักหน่อยคงจะดีลักษณะที่โดดเด่นของหินหยกดิบก้อนนี้ทำให้หลินเยว่เจนแต่ถึงอย่างไรนี่ก็เป็นธุรกิจที่คนอื่นมาเจรจาก่อนเขาทำได้แค่ยืนดูอยู่ข้างๆเท่านั้น เฮ้อ ดูท่าหินก้อนนี้คงไม่มีวาสนาเป็นของเราสินะถือซะว่ามาดูความตื่นเต้นก็แล้วกันหลินเยเว่ประเมินขนาดของหินหยกดิบจากนั้นส่ายหน้าแล้วกล่าวว่าลุงเกาครับหินก้อนนี้พวกเราสองคนคงยกออกไปไม่ไหว แล้วตอนแรกคุณย้ายมันเข้ามาได้ยังไงครับใช้เหล็กแฉลงค่อยๆงัดเข้ามาทีละนิด งัดเข้ามาทีละนิดมันใช้เวลานานแค่ไหนครับเนี่ยหลินเยเว่ถึงกับอึ้ง ฮ่าฮ่าไม่นานหรอกแค่วันเดียวเอง เท่าเกาหัวเราะแห้งๆเมื่อได้ยินดังนั้นจมูกของหลินเยเว่ก็รู้สึกแสบร้อนคนเป็นพ่อเพื่อปกป้องความหวังสุดท้ายของค่าเล่าเรียนมหาวิทยาลัยของลูกสาวถึงกับใช้เหล็กแฉลงค่อยๆงัดหินหยกดิบที่มีน้ำหนักเกือบหนึ่งร้อยกิโลกรัมจากลานบ้านเข้าไปในห้องและใช้เวลาไปเต็มวันความรักที่ยิ่งใหญ่เพียงใดจึงจะสามารถค้ำจุนจิตใจของเขาไว้ได้ เมื่อเห็นเฒ่าเกาหลินเยเว่ก็ย้อนนึกถึงพ่อแม่ของตัวเองอีกครั้งพวกเขาทำเพื่อตนเองมากมายแต่ตนเองกลับตอบแทนพวกเขาน้อยนิดตอนนี้เขามีเงินแล้วสามารถตอบสนองความต้องการด้านวัตถุของพ่อแม่ได้แต่กลับไม่มีเวลาให้พวกเขาเลยสามปีที่ไม่ได้เจออยู่บ้านเพียงสัปดาห์เดียวเขาเป็นลูกที่ใช้ได้เลยทีเดียวหลินเยเว่ตัดสินใจแน่วแน่ว่าเมื่อเรื่องที่หญิงเจียงเสร็จสิ้นเขาจะรีบกลับบ้านทันทีและจะอยู่บ้านสักสิบวันครึ่งเดือนเพื่อใช้เวลาอยู่กับพ่อแม่ให้มากขึ้นถ้าอย่างนั้นพวกเราจะยกมันออกไปข้างนอกได้อย่างไรครับหลินเยเว่ปรับอารมณ์ให้สงบลงแล้วถามข้าเอาแต่คิดว่าจะขายหินหยกดิบให้เร็วที่สุดจนไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยน่าจะให้พวกท่านเข้ามาดูในนี้เลยเฒ่าเกาเองก็เริ่มกังวลเมื่อเห็นหินหยกดิบขนาดใหญ่หลินเยเว่ดูตำแหน่งของหินหยกดิบซึ่งอยู่ตรงมุมที่ไม่มีแสงเลยไม่เหมาะสำหรับการดูคุณสมบัติพื้นผิวหินหยกดิบจากนั้นเขาก็มองไปรอบๆห้องและพบว่าไม่ไกลจากหินหยกดิบมีหน้าต่างบานเล็กๆที่เปิดรับแสงได้พอดีจึงพูดกับเฒ่าเกาว่าเรามาช่วยกันย้ายหินหยกดิบไปไว้ใต้หน้าต่างบานนั้นกันเถอะครับเดี๋ยวผมจะออกไปเรียกพวกเขาเข้ามาช่วยด้วยพูดแล้วเขาก็หันหลังเดินออกไปทำไมนายเข้าไปข้างในนานขนาดนี้เจ้าเหยียนจ้องมองหลินเยเว่แล้วถามสีหน้าเผยความสงสัยออกมาโจวเจี้ยนกัวและเจียงซานเองก็มองหลินเยเว่ด้วยสายตาที่สงสัยเช่นกันและสายตานั้นยังแฝงความไม่พอใจอยู่ด้วยบทที่สองร้อยสี่สิบเจ็ด สามล้านหยวนหลินเยเว่ตกใจเมื่อเห็นสายตาที่พวกเขาใช้มองก่อนจะเข้าใจทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นเขาใช้เวลาอยู่ในห้องนานเกินไปคนทั้งสามที่อยู่ตรงหน้านี้จึงสงสัยว่าเขาได้เจรจาตกลงทำธุรกิจกับคนในบ้านเรียบร้อยแล้วหลินเยเว่รู้สึกว่าคนกลุ่มนี้ช่างตื่นตูมเกินเหตุหากเขาสรุปการซื้อขายไปจริงๆพวกเขาก็สามารถไปร้องเรียนได้อยู่แล้วในเวลานี้หลินเยเว่รู้สึกว่าคนทั้งสามไม่น่าจะเป็นคนดีการเจรจาต่อรองราคาในอีกสักครู่เท่าเก่าที่ไม่เข้าใจเรื่องหยกอาจจะถูกพวกเขาหลอกได้หินหยกดิบที่มีมูลค่าหลายล้านหยวนอาจถูกขายในราคาเพียงไม่กี่แสนหรือแม้แต่ไม่กี่หมื่นหยวนเขาต้องบอกเท่าเก่าให้รู้แต่เมื่อเข้าไปในห้องแล้วก็ไม่มีโอกาสบอกได้เลยแถมตอนนี้ถ้าเข้าไปอีกก็ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งเพราะได้ทำให้คนอื่นสงสัยแล้วหากเข้าไปอีกก็จะยิ่งน่าสงสัยมากขึ้นไปอีกแล้วจะทำอย่างไรดีในเวลานั้นเองหลินเย่เหลียวไปเห็นเกาเสี่ยวเยี่ยนที่เอาแต่ก้มหน้าร้องไห้อยู่ในลานบ้านความคิดหนึ่งก็แล่นเข้ามาในหัวเขาจึงมีวิธีที่จะจัดการเรื่องนี้ได้ในทันทีหินหยกดิบก้อนนั้นใหญ่เกินไปท่านลุงเก่าและผมพยายามยกอยู่หลายครั้งก็เอาออกมาไม่ได้พวกพี่เข้าไปดูข้างในเลยดีกว่าครับหลินเยเว่ยังคงทำท่าทางเป็นมือใหม่อยู่เช่นเดิมใหญ่มากหรือเมื่อได้ยินหลินเยเว่บอกว่าหินหยกดิบนั้นใหญ่ดวงตาของคนทั้งสามก็เป็นประกายขึ้นมาทันทีหินหยกดิบในยุคก่อนยิ่งใหญ่ก็ยิ่งมีโอกาสสูงที่จะมีการพนันหยกได้และเป็นของที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษของเฒ่าเกาด้วยย่อมต้องเป็นหยกที่ดียิ่งใหญ่ยิ่งดีโดยไม่รอให้หลินเยเว่ช่วยเชิญคนทั้งสามก็รีบเดินเข้าไปในห้องทันทีเกาเสี่ยวเยี่ยนเห็นทุกคนเข้าไปในห้องแล้วก็ตั้งใจจะตามเข้าไปด้วย หลินเยเว่เดินไปหาเกาเสี่ยวเยี่ยนเหลือบมองไปที่ประตูเพื่อให้แน่ใจว่าคนทั้งสามมองไม่เห็นเขาจากนั้นก็กระซิบกับเกาเสี่ยวเยี่ยนว่าน้องสาวหินหยกดิบที่บ้านของเธอดีมาก อีกเดี๋ยวตอนต่อรองราคาพวกเขาสามคนอาจจะกดราคาลงบอกคุณพ่อของเธอว่าหินหยกดิบก้อนนี้ต่ำกว่าสามล้านหยวนห้ามขายเด็ดขาดถ้าพวกเขาไม่ซื้อผมจะซื้อมันเองหลินเยเว่จงใจเพิ่มประโยคสุดท้ายเข้าไปเพื่อป้องกันไม่ให้คนทั้งสามกดราคาอย่างหนักจนเท่าเกาต้องยอมขายในราคาถูกการทำเช่นนี้เป็นการให้ความมั่นใจแก่เท่าเกาด้วยคำพูดของหลินเยเว่ทำให้เกาเสี่ยวเยี่ยนตัวสั่นไปทั้งตัวใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ สามล้านหยวน เธอไม่เคยคิดเลยว่าก้อนหินที่วางอยู่ในลานบ้านมาตลอดจะมีมูลค่าสูงถึงสามล้านหยวน เมื่อมีเงินสามล้านหยวนนี้พ่อก็จะได้ทำงานน้อยลงเกาเสี่ยวเยี่ยนนึกถึงความยากลำบากที่พ่อเคยเผชิญน้ำตาของเธอก็ไหลออกมาอีกครั้งเธอพูดคำว่าขอบคุณกับหลินเยเว่ด้วยเสียงสะอื้นเบาๆก่อนจะรีบเดินเข้าไปในห้องหลินเยเว่มองไปยังบ้านที่ทรุดโทรมหลังนี้และถอนหายใจเล็กน้อยการกระทำของเขาเมื่อครู่นี้ถือว่าไม่ถูกต้องตามหลักจรรยาบรรณเพราะการซื้อขายควรเป็นการเจรจาตกลงร่วมกันของทั้งสองฝ่ายแต่เขากลับเข้ามายุ่งเกี่ยวเฮอเพื่อสองพ่อลูกที่น่าสงสารนี้ข้าทำได้แค่ทำสิ่งที่ผิดจรรยาบรรณอีกครั้งหวังว่าคนทั้งสามคนนั้นจะไม่ใช่คนดีจะได้ทำให้การกระทำของข้าในครั้งนี้ดูชอบธรรมยิ่งขึ้น เขาส่ายหน้าก่อนจะเดินเข้าไปในห้อง ทันทีที่เข้ามาในห้องเขาก็เห็นหินหยกดิบก้อนนั้นถูกย้ายไปอยู่ใต้หน้าต่างแล้วหน้าต่างถูกเปิดออกแสงแดดส่องกระทบเข้ามาพอดีทำให้ลักษณะของหินหยกดิบดูชัดเจนยิ่งขึ้นคนทั้งสามกำลังยืนล้อมรอบหินหยกดิบและพิจารณาดูอย่างละเอียดดวงตาของพวกเขาเป็นประกายวาววับเป็นระยะแต่คนทั้งสามมีความเข้าใจกันอย่างดีโดยไม่ได้ส่งเสียงอุทานใดๆออกมา อีกทั้งสีหน้าของพวกเขาก็ไม่ได้แสดงความตื่นเต้นมากนักซึ่งทำให้เท่าเกาที่ยืนอยู่ข้างๆรู้สึกกังวลใจอย่างยิ่งในขณะที่คนทั้งสามกำลังดูหินหยกดิบเกาเสี่ยวเยี่ยนก็กระซิบคำพูดสองสามคำข้างหูเท่าเกาทำให้เท่าเกาตัวสั่นและมีสีหน้าตกตะลึงอย่างที่สุดด้วยความตกใจเท่าเการีบหันไปมองหลินเยเว่ทันทีสายตาของเขาเต็มไปด้วยคำถามหลินเยเว่รู้ว่าสายตาของเท่าเกาหมายความว่าอย่างไรนั่นคือการถามว่าหินหยกดิบก้อนนี้มีมูลค่าสูงกว่าสามล้านหยวนจริงหรือไม่เขาจึงพยักหน้าเบาๆเพื่อยืนยันว่าสิ่งที่เกาเสี่ยวเยี่ยนพูดเป็นความจริง ในขณะที่เขากำลังสบตาและส่งสัญญาณกับเท่าเกาเขาก็จับตาดูคนทั้งสามอย่างต่อเนื่อง โชคดีที่ความสนใจของพวกเขาทั้งหมดจดจ่ออยู่ที่หินหยกดิบจึงไม่มีใครเห็นการสื่อสารทางสายตาของหลินเยเว่กับเท่าเกาเลยทำให้เขารู้สึกโล่งใจ เมื่อเห็นหลินเยเว่พยักหน้าเท่าเกาก็รู้สึกตื่นเต้นอย่างที่สุดในทันทีสามล้านหยวน ในที่สุดเขาก็จะทำให้ลูกสาวของเขามีชีวิตที่ดีขึ้นได้และในที่สุดเขาก็จะสามารถหาเงินค่าเล่าเรียนได้ครบแล้วมือของเท่าเกาและเกาเสี่ยวเยี่ยนกุมกันไว้แน่นใบหน้าของทั้งสองคนส่องประกายด้วยความตื่นเต้นและความสุขหลินเยเว่เห็นภาพนี้แล้วก็รู้สึกสบายใจขึ้นไม่น้อยหากคนทั้งสามคนนี้ไม่เต็มใจที่จะซื้อหินหยกดิบก้อนนี้ในราคาสามล้านหยวนเขาจะต้องซื้อมันเองเขาไม่ได้รู้รายละเอียดภายในของหินหยกดิบก้อนนี้เพียงแต่ดูจากภายนอกอย่างคร่าวๆเท่านั้นหากคนทั้งสามไม่ซื้อเขาก็จะต้องแบกรับความเสี่ยงที่จะพนันพังตู่ขวาด้วยเงินสามล้านหยวน หลินเยเว่ไม่ได้กลัวที่จะพนันพังโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์เช่นนี้ ดังนั้นจนถึงตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้ใช้ความสามารถพิเศษ เพื่อตรวจสอบสถานการณ์ภายในของหินหยกดิบเลยเขากลัวว่าเมื่อได้เห็นสถานการณ์ภายในแล้วเขาอาจจะกลายเป็นคนลังเลสงสัยหรือแม้แต่เสียใจ เขากลัวว่าข้างในจะไม่มีอะไรเลย เมื่อเป็นเช่นนั้นสู้ไม่ดูเสียตั้งแต่แรกดีกว่าอย่างมากที่สุดก็ซื้อหยกดิบมาแล้วก็ขายออกไปอย่างน้อยก็ไม่ขาดทุนแม้จะไม่ได้กำไรก็ตาม แม้จะคิดเช่นนั้นแต่หลินเยเว่ก็รู้ดีว่าถ้าเขาซื้อมันแล้วเขาจะไม่ขายมันอีกเพราะเขาคือนักพนันหยกไม่ใช่พ่อค้าหยกดิบนักพนันหยกต้องมีความกล้าหาญที่จะรับผิดชอบไม่สามารถซื้อมาแล้วขายออกไปในสภาพเดิมได้นี่ไม่ใช่สิ่งที่นักพนันพึงกระทำ ไม่นานนักคนทั้งสามก็ดูเสร็จ คนทั้งสามสบตากันอย่างเข้าใจแล้วพร้อมใจกันถอนหายใจและส่ายหน้าราวกับว่าพวกเขาไม่พอใจกับหินหยกดิบตรงหน้านี้อย่างมาก เมื่อเห็นสถานการณ์เช่นนี้หัวใจของเฒ่าเกาก็รู้สึกบีบคั้นขึ้นมาทันที แต่เมื่อนึกถึงหลินเยเว่ที่อยู่ข้างๆเขาก็รู้สึกโล่งใจ เป็นยังไงบ้าง เฒ่าเกาเอ่ยปากถาม เจ้าเหยียนขมวดคิ้วแล้วพูดว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่แม้จะเป็นหยกดิบในยุคก่อน แต่มันก็ไม่ได้แสดงลักษณะที่ดีออกมาเลย โจเจี้ยนกัวและเจียงซานสองคนที่เหลือก็ถอนหายใจออกมาเพื่อแสดงความเห็นด้วย หลินเยเว่มองการแสดงของคนทั้งสามและเยาะเย้ยในใจแม้ว่าเมื่อครู่เขาจะดูเพียงแค่คร่าวๆแต่ลักษณะที่เขาเห็นก็ถือว่าน่าประทับใจมากแล้วและเขาก็ไม่พบรอยแตกหรือร่องรอยของการฝังตัวของตำหนิเสียนที่ลึกเข้าไปข้างในเลยหยกดิบที่ดีเช่นนี้ถูกคนทั้งสามบอกว่าแสดงลักษณะไม่ดีช่างน่าขำสิ้นดี ดูเหมือนว่าคนทั้งสามจะไม่ใช่คนที่มีคุณธรรมจริงๆการกระทำของเขาที่เข้าไปขัดขวางเมื่อครู่จึงไม่ถือว่าผิดอะไร ข้าจะขวางทางพวกเจ้าเอง หลินเยเว่คิดอย่างเจ็บแค้น มันมีค่าเท่าไหร่ เท่าเกาถามแม้ว่าเขาจะไม่เข้าใจกฎเกณฑ์บางอย่างในวงการพนันหยกแต่ประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาก็ทำให้เขาเห็นว่าหลินเยเว่ไม่ต้องการให้ฝ่ายตรงข้ามรู้ว่าเขาได้บอกอะไรกับตัวเองไป ดังนั้นเขาจึงแสร้งทำเป็นไม่รู้อะไรเลย พวกเราสามคนต้องปรึกษาหารือกันก่อน เจ้าเหยียนไม่รีบให้คำตอบแต่หันไปปรึกษากับโจเจี้ยนกัวและเจียงซาน คนทั้งสามกระซิบกระซาบกันเป็นเวลาสั้นๆพลางเหลือบมองหลินเยเว่เป็นครั้งคราวสายตาของพวกเขามีทั้งความระแวดระวังและดูถูก ไม่นานนักคนทั้งสามก็สรุปผลการปรึกษาหารือได้ เท่าเก่าพวกเราตัดสินใจจะซื้อหินหยกดิบก้อนนี้ของท่านในราคา ห้าหมื่น หยวน ห้าหมื่น หยวนก็เพียงพอสำหรับค่าเล่าเรียนในมหาวิทยาลัยสี่ปีของลูกสาวท่านแล้ว โจเจี้ยนกัวพูดด้วยเสียงอันดัง